จะหลุดปะ
ผีมา
ไม่ดิ้นมันไม่ดิ้นคุณบอล
ผีมาปะวะผีมาผีมาทางตัน
เอ้า หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเลย
ผมไม่มีผมไม่มีเปลี่ยนที่มือมีถืออยู่อะ
ทางตัน ทางตัน กูถอยกลับไปไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนแล้วมาได้
มุมนี้คน
ได้ได้
เดี๋ยว
บอกเลยแม่งย่องเข้ามา
ไม่ไม่เดี๋ยวผมทุบเดี๋ยวผมทุบไปไปเลยไปเลยผมชุบ
กูตาย
เดี๋ยวเอาให้
กูตาย
ทำทางให้พี่เจษ
ย่า โอ้โห
สาบานดีว่ากูเปิดไฟฉายแล้ว
อะไรกันครับนี่
จริงจริง
มืดชิบหายเอ้ยเจอฟิวใครก็ได้ไปเก็บฟิวหน่อย เนี่ยเนี่ยตรงที่ผมกระโดดอ่ะ ฮัลโหล
เออโยอยู่กับคุณบอลนะนี่ไงนี่ไง
นี่อาหารหนูอะ
มีใครเห็นไหมเนี่ยมันมีใครมือว่างมาเก็บฟิวหน่อย
เจอฟิล เออโยถือฟิลอยู่ตอนนี้
พี่ต้องพี่ต้องไปปล่อยผีก่อนครับแล้วก็มีผีรถเข็นด้วยอ๋อใช่มีผีรถเข็นแทนผีคาน
ก็คือไอตัวนั้นสินะ
ไม่ไม่มันช็อตห้องไหนก่อน
ไอรถเข็นที่หน้าไม่เป็นมิตร
เราต้องไป น้องเขาบอกว่าเราต้องไปปล่อยผีก่อน น้องน้องในเพจในลูกเพจผม
มันเป็นความคิดที่ไม่ค่อยเข้าท่าเลยนะเพื่อน
เฮ้ยมีดคิดเต็มเลยด่านเนี้ย
นั่น
สมแล้วที่เป็นโรงพยาบาลเฮ้ยอาหารหมา
เอาถ้วยมาทำอะไรเนี่ย
เอาไว้ล่อหนูเอาไว้ช็อตพี่เจษคล้ายๆแบบ
ให้ให้
เหรอ
ทำเหมือนเมื่อกี้
ก็คือคล้ายๆแทนฟางเหรอก็เป็นถ้วย
ใช่ใช่
เฮ้ยนี่นี่
แทน
แทนแทนแพ้กับฟางอ่ะ
ตรงนี้ตรงตรงนี้ มามามาตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้
แล้ว เราต้องไปทางไหนวะ <laughs> เดี๋ยว
นี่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 
เราไม่เราต้องไปปล่อยผีก่อนเว้ยแต่เราหลงทาง
นี่นี่
ไม่ เนี่ยเพื่อน
พี่เรามานี่มานี่มานี่
โอ้โห แต่มันมืดจัง
ลงไปห้องเชือด
โอ้โห
ปาก แดงๆจะไว้ใจได้แก
เอ้ยจริงๆมันเป็นทางเข้าแบบตึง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  นี่ไม่ได้ขาดตรวจบัตรด้วยซ้ำ
เดี๋ยวคุณทำอะไรคุณมาทำอะไร ผิดผีแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
เนี่ยคุณบอลถ้าคุณถ้าผมทำอย่างนี้คุณบอลจะใจกล้าอยู่เปล่า
เออ
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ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  โอ้โหคุณบอลนักขย่มผีไปเลยเอาไม่ใช่เจ๊เหรอโอ้เจ๊
นี่นี่มันต้องใส่ฟิว
ท่านี้มันช่างคิดดีไม่ได้เลย
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูบอลดูบอลดูนะดูนะสับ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 
ไอ้หี
ปลุกผีด้วยวิธีอ้าวตายเลยเฮีย
เอา
เอา
อ้าวอ้าวเพื่อนตาย
เอา
ตายเลย
มีด้วย
เนี่ยเราเดินตามเพื่อนอ่ะเดินได้ไอ้ฮิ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 เดินเดินไป
ผี aggressive
เออทำไมมันเข้าโหมดก้าวร้าวจังวะเพื่อน โอ้ยมันโหยหวนด้วย
อืม
พื้นที่ก็แคบแคบ
นั่นสิบ้านก็ใหญ่ก็โต
จริงทำไมทำช่องทาง
มันคือโรงพยาบาล
เดินกันสามคนไม่ได้เนี่ย เฮ้ยฉันได้ยินเสียงรถเข็นวะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยจริงเหรอไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างหลังสุดตายตายตายปะวะตายปะวะ มาช่วยส่องไอ้เหี้ยไม่มีใครช่วยส่องเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเให้ไปก่อนอีเวนต์จะบอกแล้วทางตันทางตันมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันติดตันมันติดตันมันติดตันมันตันไล่ไล่ไล่โยอยู่มันไล่ไล่โยอยู่
ไอ้เหี้ย
ขาดได้ตันตันเย้ย
แต่โยทางตันว่ะ ไอ้เหี้ย แม่งทางตันว่ะ
มีคนโดนแล้ว
มันจับใครไป มันโดนไปแล้ว
ไม่ได้ไป
โดนไปแล้ว
เอาหนูตี สองรอบเลย
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ครับ
เพื่อน
มามาผมได้หนูแล้วเผาเลยปะ
แล้วแล้วแล้วหนูที่มือหนูอ่ะโอ้ยมันยังอยู่นั่นเลยอ่ะ
เผาเลยปะเผาเลยปะ
นี่ผมผมเก็บหนูแล้วผมเก็บหนูมาละ
มามาเผาเลย
อยู่
นี่นี่เขาเขาตายอยู่ชั้นบน
ผมมีตัว
บ้านก็มืดหนูก็หายากแม่งเอ้ย
อุ้ยเหี้ยแม่มึงตูดคนใหญ่ไอ้
ใครจะเผา
นี่ไงมันอยู่นั่น
เหี้ย
เอ้ยผมสมมติผมเอาหนูไว้ตรงแท่นเผามันจะหลุดปะ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ศพพี่เจอยู่นี่ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ
เอาไว้ก่อน
มันทางมันตันอ่ะเพื่อนไปไม่ได้
ชั้นบนสุดพี่ดูยังว่ามีหนูหรือเปล่าเอ่อไม่ได้ยังไม่ได้เช็คนะน้องคือ
เจ๊เจ๊เจ๊คานมานี่ เจ๊คานมานี่
คานไปไหน
รู้สึกเหมือนหลงแบบอะตอนเนี้ย
ไม่ไม่คุณมิวสมมติสมมติเราเอาหนูวางไว้บนบนที่แท่น
คานมาหาโย
ได้ได้
บูชามันจะหลุดปะ
ไอ้เหี้ยผีมา
ไม่ดิ้นมันไม่ดิ้นมันไม่ดิ้นคุณบอล
ผีมาปะวะผีมาผีมาทางตัน
เอ้า หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเลย
ผมไม่มีผมไม่มีเบ็ดไม่ได้มือมีหนูอยู่อะ
ทางตัน ทางตัน กูถอยกลับไปไม่ได้แล้วไอ้สัตว์มุมนี้โคตร
เจ๊คานลงไปด้านล่างได้ปะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เหี้ย
ได้ได้
ผมเดี๋ยว
บอกเลยแม่งย่อเข้ามา
ไม่ไม่เดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบไปไปเลยไปเลยผมชุบ
กูตาย
เดี๋ยวพยายามให้พี่เดี๋ยวนำทางให้พี่เจษลงไปข้างล่างก่อน
กูตาย ย่า โอ้โหมึงไม่เห็นกูจริงดิอยู่ข้างหน้า
โอเคนะลงมากันหมดแล้วใช่ปะผมจะช็อตแล้วนะ
อืม
อ่ะช็อตเลย
ยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคุณบอลก่อน
ยังเฮ้ยเฮ้ย
รอคุณบอลก่อน
เฮ้ยใจเย็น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 รอคุณบอกก่อน
แป๊บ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 
รอคุณบอลก่อนรอคุณบอลก่อนรอคุณบอลก่อน
นี่ต้องวางหนูก่อนไหมเนี่ยวางพร้อมกันว่าหนูวางกี่ตัว
ไม่ต้อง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 ถือไว้ก่อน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 กดช็อตได้ถ้าเกิดถือถือถูกกดช็อต
รอก่อนรอก่อนรอก่อนใจเย็นใจเย็นผมขอหาผมจะเอาชามข้าวหมากไปก่อนไว้ผมเจอแหล่งมัน
อ่าเราจะทำพิธีการช็อตหนู
ดีนะตรงนี้มันหนูยังไม่ดิ้น
นี่ทำพิธีการ ช็อตหนู
เพื่อเป็นการขับไล่
อย่าอย่าไปยืนอย่าไปยืนบนนั้นนะเดี๋ยวตายกับคุณบอลดิ
ไป
ขับไล่
เจ้า
ผมเอาผมหาชามเข้า
สิ่งชั่วร้ายออกจากตัวหนู
เจ้าเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันหรือเปล่า
เข้าหมาไอ้เข้าเข้าหนูมาไว้เสียละ
หนูรอนานแล้วเนี่ยตอนเนี้ยจะได้จะได้ช็อต
หนูเปื่อยอะ
มา
หนูไหมเนี่ย
มามามาผมมาละ
นี่นี่นี่ต้องให้ไอ้ข้าเจ้าดู
มาใช่ไหม
ผมผมจะ
ถ้าเกิด
อ้าว
ไม่อยู่
ดื้อก็จะโดนช็อ
ซาสวิตได
ผมเปิดพิธี
้
ตแบบนี้
แล้วผมเปิดพิธีแล้วนะ
โอเค
เออ
มาเลย
เฮ้ช็อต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 
ไปใส่ฟิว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 
เดี๋ยว
มือไม่
ไม่ผมใส่
เราจะ
ว่าง
ใส่ฟิ
ฟิวให้
เนี่ยตอนนี้
วไปซะ
มามามาใส่
วางหนู
ผมใส่ฟิวให้
หนูใส่หนูใส่หนู
วางหนูใส่ฟิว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 ยัง
ช็อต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 
ใส่แล้ว
เออ
ช็อต
อะไร
แม่ง
ช็อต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 
ใส่อะไร
ตัวที่ห้า ไปไปไปตัวต่อไปตัวต่อไปใส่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 
ใส่แล้วใส่ฟิวแล้ว
ใส่แล้วใส่ใส่ใส่เอ้า
เรียบร้อยเรียบร้อย
ถอยมาถอยมา มีหนูอีกไหมมีหนูอีกไหม
พัดหนู
มีมีอยู่ที่โยเปล่าวะ
หนูนี่กระจายทีเดียวเชียว
อ่ะวางแล้ววางแล้ว
ใส่ฟิวใส่ฟิวใส่ฟิว
ช็อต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 
โอ้ยเหลืออีกเหลืออีกสามตัวเองไหวชิว
ไอ้เหี้ยมาเร็ว
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะคนอื่นไม่ตั้งตั้งแยะไม่เดินไปมาหากูตลอดเลยวะ
เย็ดแม่งไอ้เหี้ย
อะไรวะ
โอ้ย
แม่งเอ้ย
ไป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 ช่วยพี่เจษแล้วก็เหลือเหลือหนูอีกสามตัว
ไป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 
เกิดอีกรอบเลยเนี่ย
มาเร็วเค็มเร็วเอ้ยชามชามข้าวหมาไอ้ชามหนู
เอ้ย
หน้าหน้าหน้ากอง
มอลลี่นั้นจะอ่อนแอเมื่อแสงต่อแสง ยู วี
ไอ้เหี้ย
แสดงว่า
ออกไปเต็ม
เอ้ยอย่าง
ผีอยู่ข้างบน
เต็มหน้าจะ
ตึง
สินะ
มันจะไม่อ่อนแอเลย
แม่งวิ่งไปท่านารูโตะเลยที่ลากพี่เจไปเมื่อกี้
โอ้โห
เนี่ยข้าวข้าวหนูผมไว้หน้านี่ก่อน
ไหนไหนจานข้าวนี่ไงจานข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวแบงเดี๋ยวผมไปชุบพี่เจก่อน ไอ้เหี้ยผีรถเข็นเริ่มมาแล้วว่ะ
ชุบชุบก่อนเดี๋ยวจานข้าวจานข้าวมีสามมาละหนู
เฮ้ยนี่สามมันก็ครบพอดีอ่ะเพื่อนถ้าเจอหนูอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แป๊บนึง ผมได้เบรกกินละ เฮ้ยผีรถเข็นไอ้
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาจับข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ยฮิวฮู้ฮู้ผีมา อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า
พี่เจไปลุย
เดี๋ยวมันไล่ใครวะ
ไปเลยปิกาจูฉันเลือกนายไอ้เหี้ยแม่ง
เดี๋ยว อ๋อโอเค ถ้าอย่างนั้นค่อยสบายใจหน่อยถ้าเพื่อนบอกมันไป จูจู
เฮ้ยช่วยผมหน่อยไอ้เหี้ยไฟฉายผมไฟไฟฉายผมหมด
ชามเข้ามา ตามเข้ามา
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอา
โอ้โอ้นี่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 สาดอยู่สาดอยู่ผีมาผี
เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนไอ้สัตว์เอ้ย
มา โอ้โหอยู่ข้างหน้าตูเลยข้างหน้าตูเลยข้างหน้าตูเลย
โดนผีไอ้เหี้ยไปแล้วโดนลากไปแล้ว
โอ้แม่งอยู่ตรงนี้ด้วยเพื่อนใครมีใบชุบขอขอขอใบชุบหน่อย
ชุบที
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกคนนะคะถ้าเกิดอะไรไม่อ่านขออภัยนะผม
สาดไว้เสียบให้อยู่ เพื่อน
ยินรถเข็นอยู่ชั้นลิฟต์ครับจิ๊
โยอยากได้หนูอีกหนึ่งตัวโยจะไปหาจากไหนดีวะ ไอ้เหี้ยแม่งอยู่แถวนี้แน่เลยอะ ไม่รู้แหละ
คลานแม่งเลยเป็น
โอ้โห
ขนาด
ใครไปเปิดหน้าต่างวะ
คลานแล้วยังต้องคลานอีก
ลมมันแรงจังเลย ที่นี่ลมมันแรงอะใช่ไหมเจ้า ไหนวะ นะมาเราจะไปตามล่าหาหนู อะไร
คลานแล้วโดนตก
อุ้ย
ไปหมดเลย
อะไรกันเกี่ยวกับ
ไอ้เหี้ยแม่งข้างโอ้โหทางตันทางตันทางตันอีกแล้ว โอ้ห้องเดิมเลยห้องที่กูตายจบแล้วทำไมมันมาตรงนี้ เพื่อนแม่งอยู่ตรงนี้ด้วยเอาไงดีวะระหว่างจานข้าวหนูกับ first aid เอา first aid ไปก่อนแล้วกันนะ มาลองดูดิแม่งไปยัง
ใครยังดูผมอยู่บ้าง
แม่งไปยัง
โชว์โชว์โชว์มือหน่อยเร็วใครดูผมอยู่
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
มันไปยังอะ
เออ อยู่กับผม
จริงเหรอมางั้นเดี๋ยวเราชุบคนนี้
เชื่อเอ้ยผมแม่งเผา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 ห้าเผาสี่ตัวมันข้างขนาดนี้
โอ้แม่งข้างอ่ะแม่งข้างอ่ะข้างมากเลยเนี่ย
เผาห้าตัวมันข้างจัง
เผาต่อเผาต่อเนื่องอะมันคลั่งเลยอะ
หน้าต่างแตกแล้วเนี่ย จำข้าวหมาอยู่ไหนวะ
ต้องไปชุบชุบเพื่อนชุบเพื่อนหาผมเดี๋ยวผมลงไปชุบเพื่อน
เออโยโย่จะไปหาหนูโยจะไปหาหนูหนูอยู่ไหนอะเจ้าเจ้าเจ้าหาหนูให้หน่อย
อ่า
ไม่เอาตัวนี้
เมคคิก
หนูมันอยู่ไหนอ่ะ
ไหนบอกไปแล้ว
ไม่เอาตัวนี
หาไม่เจอเลย้
เฮ้ยใครใครยังมีใครตายวะมีใครตายตอนนี้ปะจะได้วิ่งไปชุบ
ยัง ยัง
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะโอเค
เออ
จะได้หาทางเข้ามาเลย
หาหนูก่อนหาหนูก่อนหาหนูได้ใครก็ได้ไปหาวางไว้ตัวนึงก่อน
มันข้างอีกแล้วมันข้างอีกแล้วอ่ะมันมาหาโยไหมเนี่
ไม่กรีด กรีดกูก็กรีดแล้วไอ้เหี้ย
ย
โอ้มีรถเข็นไอ้สัตว์มีไฟฟ้าด้วย
อะไรแกแกกู
ไอ้เหี้ยแม่มึงโดนโหเจอผีรถเข็นโดน
มันลากใครไปก็ไม่รู้
กูโดนแล้ว
มันลากใครไปก็ไม่รู
กูเพิ่งฟื้นกูโด้นอีกแล้ว
มันลากใครไปก็ไม่รู้
ผมเนี่ยโดนผมจะดูอยู่เอ้ยขอบคุณนะครับน่ารักที่สุดเลยขอบคุณครับ
ประเด็นก็คือหนูหายไปไหนอีกอีกสองตัวเนี่ย
กูเพิ่งตื่นกูโดนมาตายแล้ว
ไอ้เจ้าไม่มองอะไรเหรออะไรเหรอเจียนะคนกำลัง
มันลงไปชั้นหนึ่งแล้วมันลงไปชั้นหนึ่งแล้ว
โอ้มันชดหมายไปป้าไปนะวะ
มันพลังซาสึเกะ
หาหนูหาหนูเพื่อนหาหนูหา Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. หนู
เดี๋ยวผมช่วยหาหนูให้เดี๋ยวผมช่วยหาหนูให้ผมผมตายแล้วผมหาหนูให้
โอ้ทำยังไง
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
โอเคโอเค
หมด
ไป
มันชนละเฮ้ยทำไมเดินสวนอ่ะมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
เชี่ยมันข้างแล้วมันข้างแล้วมันข้างแล้ว
ซาสึเกะไฟฟ้าแสนโวลต์ไฟฟ้าแสนโวลต์มึงไปทางไหนวะมึงซ้ายหรือขวามึงจะเดินไปทางไหนมึงเดินไปทาง
หนูอยู่ไหนอะขาดขาดกี่ตัว
โอ้ยผีรถแค่ได้สัก
มึงเดินไปทางไหนมึงเดินไปทางไหนกู
หนูอีกสาม
มันมันอยู่ทางนี้ปะ มันเดินมันเดินมาหาโย
คิดหมดหมดหมดโรงพยาบาล
คุณบอล
มันตั้งแล้วนะ
คุณบอลพาโยไปไหน
ไอ้ผีรถเข็น
มาดูฮะ
ไอ้ยี่คุณบอลมีเพื่อนตาม
เนี่ยหนูอยู่ด้านล่างเนี่ย
โอ้โหคุณบอลบอกแล้วคุณบอลต้องมี backup
ไม่หนูอยู่ด้านล่างเดี๋ยวผมไปเอาข้าวหมามา
หนูอยู่ข้างล่างเหรอ
เฮ้ยเจอชาเข้ามาเอ้ยไม่ใช่ชาเข้ามานี่มันชาเปล่าเฮีย
เฮ้ย
ใช่กูเจอพี่เขาไม่ได้
เฮ้ยหนู หนูอยู่นี่
<laughs>
แป๊บนึงนะเฮ้ยชามข้าวหมาอยู่นี่เพื่อน
พี่ยอมมาเลยพี่พี่ยอมมาเลย
อ้าวแล้วหนูอยู่ไหนอะเฮ้ยหนูยังอยู่นี่เฮ้ยปิดไฟฉายทำไม
ปะเฮ้ยกูโดน
โมโม
แต่มีคน
อีกแล้วไอ้สัตว์
โมโม
โดนมีคนโดนแล้ว
กูเพิ่งตื่น
โมโม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พี่โยมันหามันมันมันเอาลงไปหาพี่โยอะ
ไปเร็วนะ
โอ้ กำลังจะจับหนู หนูอยู่กับโยแล้วหนึ่ง
แอบ
นะกดไลค์กดแชร์ครับผม
ตัวเพื่อน หนูโอ้โห
ขออภัยนะครับยังไม่รู้ว่าใครกดไลค์กดแชร์
มันอยู่ไกลเกินมันอยู่ไกลเกิน
เอ้ยมันไปแล้วมันอยู่ไหนวะ
มันไปไหนมันจะมาหาโยไปในโยทางตันนั่นนี่ ไม่สามารถออกได้แล้วนะ
พี่โยพี่โย ใครเจอผมวะ
ไม่รู้อ่ะมันมีลำแสงอ่ะ
เอาเมดคิดไม่มี หายแล้ว
ผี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 มาผีมา
เฮ้ย กูว่าแล้ว
เชียร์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 
โอ๊ยทำไงอ่ะมันมาตันอยู่ป่ะมันตันอยู่ป่ะมันตันอยู่ป่ะมันตันอยู่ป่ะ
ตกใจตกใจ หา med kit ไม่เจออ่ะ
วิ่งวิ่งสวนได้ป่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันไล่ไล่แล้วไม่ทัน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 แล้ว
มีชาวเข้าหาตอนเนี้ย ทุกคนนึงไม่ได้เราจะตายต่อเนื่องไม่ได้
โอ้ยเหี้ยเอ้ยโอ้ยขึ้นขึ้นข้างข้างโอ้แม่ค่ะก็แค่มันขึ้นแม่มันอยู่ที่เดียววิ่งเดี๋ยวมาดินะวิ่ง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 ไอ้เหี้ยผีรถเกณฑ์มึงมาทำไมนี่โอ้ยไม่มีเฮ้ย
โอ้โหแม่ง โคตรสปีด
หา med kit ได้เลยอะไรวะ
เฮ้ย ไปฉายถาดหมดเอาเพื่อนโอ้ยผีรถคุณบอลว่าไง
พาไปหา med kit ดีกว่า
เออข้ามไปหา med kit หน่อย
เมดคิดแม่งหายไปไหนหมดวะเนี่ย
โยโย่เจอ med kit อยู่
ไอ้เหี้ยปวดโรงพยาบาลแล้วเนี่ยใช้ med kit กันอิ่มเลยเลย
โยกำลังจะไปชุบ คุณบอลชุบใครอ่ะ
ผมตุย
มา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 โยโยโยชุบโยชุบคุณบอลโยชุบคุณ
คุณบอกก็ตุยตุยหมดเลยตอนนี้
แล้ว
บอล
อืม
เกิดจงเกิดจงเกิด
สรุปหนูสามตัวแม่งไม่ต้องหาหนูและหาแต่
ไอ้เหี้ยไอ้
med kit ดิ
โอ้โหมันอยู่ไหนวะเนี่ย
สัตว์แม่งเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สายฟ้าไอ้สายฟ้ามันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสองมันมาหาโยแน่ๆ
อยู่ไหนคุณมิวเม ผมว่าละ
เปิดเปิดไปแล้วนี่นี่ไง
ไอ้ผมได้หนูมีกี่ตัวผมได้มาตัวนึงละ
มันมันขาดอีกกี่ตัวมันขาดอีก
เหลือเหลือกี่ตัวเหลือหนึ่งตัวนี่เหลือหนึ่งตัวใช่ปะ
มันขาดอีกสองตัวขาดอีกสองตัว
ไอแบนหมดโอ้ยโยช่วยด้วยโย
ไอ้เหี้ยผีไล่ผม เอ้าโอ้โห
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้ โอ้
ไอ้
โอ
เออ
สัตว์เอ้ยกูแม่
้ไม่ทัน
เนี่ยกูเห็นใครคานผ่านหน้าไปวะน่า
งผี
เจ๊
โอ้โหไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์ได้หนูละ
ชิปป่งแล้วไม่คนได้หนูเหรอ
นี่อยู่นี่โยเมคิดอยู่ข้างบน
ไม่คิดอยู่ไหนอ๋อโอเคโอเคโอเค
โย นี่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 
เอาเบรกกินทั้งหมดเบรกกินทั้งหมด
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ
แม่งผมได้หนูมาผมแม่งมาเจอผีเลยเว้ย ผีขึ้นชั้นสองนะ
ผีขึ้นชั้นสองแล้วอยู่แคนทีนตอนนี้
ดูพี่เจ๊ก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวผมเป็นคนหาของให้ก็ได้
ชุบชุบ ชุบอยู่
ไปกันเถอะโย
ชุบอยู่แต่ต้องหาหนูอ่ะเจ๊ไม่หนูเหรอ
ไม่มีไม่มี
แม่งผมได้มาไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยลากคอ สองตัวสองตัวสู้ๆขัดกันชุบเอาเหม็นคิดมีเต็มโรงพยาบาลเลย
เออคานไปหาแม่คิดยัง
ไม่เห็นสักอันอะ
อาราคารไปอยู่คานหายมันอยู่ชั้นสามพี่
ไม่ผมไม่เห็นสัก ชั้นหนึ่งไม่มีเลย
เออชั้นสองมันอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสองพี่อยู่ชั้นสอง
ถ้า
อยู่ชั้นสองอยู่ใกล้อยู่ใกล้ๆไข่ไข่คานอยู่แล้ว
อยู่ชั้นสองเนี่ย
โอ้ย
อยู่ใกล้
โยเป็นแทงให้อ่ะ โดนจับไปแล้วด้วยอ่ะ
เออมันลากไปเลยโอ้โห ลากมาตกเดียวกันด้วย
โอ้ my god ทำไม
โอ้โห
โอ้ยชิบหาย
มันดุจังวะมันดุมากอ่ะ ฮู้
มันเร็วอ่ะไอตัวนี้มันไม่ได้อะไรมากหรอกผมว่ามันเร็วเกินอ่ะ
เออมันวิ่งวิ่งไปอ่ะ
เร็วเกินที่จะเอาอยู่
มันอยู่ชั้นสองเนี่ยแหละ
ไม่เว้ยเราที่
แม่ง
โอ้ยผีเต็มบ้าน
จริงเราเปิดเราไม่ได้เปิดห้องเว้ย
มันประเด็นคือกุญแจมันไปอยู่กุญแจมันมันไม่มีกุญตอนนั้นผมกับพี่เจไม่มีกุญแจห้องครัว
ใช่
คอนสแตนบินบวช
กูไม่รอดแล้วเออเรียบร้อย
เอือ
โอ้
คือ
เหลือตัวเดียวอีกแล้วเพื่อนเมื่อกี้ก็เหลือสองตัวนี้ก็เหลือตัวเดียวจะมันเป็นยากอย่างวะแต่ละมือใหม่ที่มึงมา
แม่งไอ้พอมันมันดุมันวิ่งโคตรเร็วเลย
แล้วแล้วเราก็ต้องโดนช็อตแทนหนูใช่ปะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
รถเขียนที่คือแบบเต็มเต็มเต็มท้องฟ้าเลย
อุ้ย อะไรอะลงลงถังขยะ
โอ้โหมันโอ้โห
อุ้ย
โอ้ให้หนูกัดตายว่ะ
โดนหนูแดก
นี่มันลุกเดดโน้ตปะเนี่ย
อ่า
เสียงหัวเราะแม่งได้ใจเกิน
อ่า
ผมขอเสนอครับ